สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ราคาทองคำยังคงเคลื่อนตัวอยู่ในกรอบแคบระหว่าง หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ เหรียญ ถึง หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ เหรียญ โดยมีบางช่วงที่แกว่งตัวหลุดลงแนว หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ เหรียญลงมา ขณะที่ค่าเงินบาทมีการแกว่งตัวอย่างมาก โดยเมื่อวานหลุดระดับ สามสิบห้า บาทต่อดอลลาร์ลงมาที่ระดับ สามสิบสี่จุดเก้าสี่ บาทต่อดอลลาร์ ก่อนจะอ่อนค่ากลับในช่วงบ่าย เช้านี้ค่าเงินบาทอ่อนค่าอยู่ที่ สามสิบห้าจุดสองห้า บาทต่อดอลลาร์ โดยค่าเงินบาทได้รับความผันผวนจากการผันผวนของค่าเงินดอลลาร์ด้วย ซึ่งมีความผันผวนอย่างมากในวันเดียวเกือบ สามสิบ สตางค์ ทำให้บางช่วงราคาทองคำไทยปรับลดลงไปอย่างมาก โดยราคาทองคำไทยลดลงมาที่บริเวณ สามหมื่น บาทต่อบาททองคำ ด้านภาพรวมตลาดยังคงแกว่งตัวตามเนื้อข่าวของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดขณะที่นายเจอโรม พาวเวล ยังยืนยันว่าการปรับขึ้นดอกเบี้ยมีความจำเป็นเพื่อลดสภาวะเงินเฟ้อ โดยคาดว่าจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยถึง สามจุดห้า ถึง สี่จุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ภายในสิ้นปีนี้ ขณะที่ทั่วโลกรวมถึงประเทศไทยรับรู้ถึงภาวะเงินเฟ้อที่มากขึ้น ด้านกองทุนทองคำ เอส พี ดี อาร์ เมื่อวานนี้ขายออก สามจุดเจ็ดเจ็ด ตัน ปัจจุบันถือครองที่ หนึ่งพันห้าสิบสองจุดหกสาม ตัน ในส่วนของดัชนีดอลลาร์เมื่อวานลงไปทำต่ำสุดที่บริเวณ หนึ่งร้อยสี่จุดหนึ่งสี่ จุด ก่อนจะปรับแข็งค่าขึ้นมาปิดที่บริเวณ หนึ่งร้อยสี่จุดแปดสี่ จุด เช้านี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่จุดเจ็ดเจ็ด จุด ซึ่งจะเห็นถึงการแกว่งตัวของดัชนีดอลลาร์ในทิศทางขาขึ้น ด้านตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐเมื่อวานได้แก่ Final จี ดี พี ลดลงจากเดิมเล็กน้อย ทั้งนี้จะเห็นถึงความผันผวนของค่าเงินแม้ตัวเลขเศรษฐกิจจะออกมาดีหรือไม่ดีก็ตาม วิเคราะห์ราคาทองคำทางเทคนิค ราคาทองคำทางเทคนิคยังคงเคลื่อนตัวอยู่ในกรอบไซด์เวย์ โดยมีกรอบแนวรับหลักที่ หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า เหรียญ และมีแนวต้านที่ระยะสั้นที่ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบห้า เหรียญ ส่วนแนวต้านระยะกลางอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ เหรียญ โดยหากราคาสามารถหลุดระดับ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญไปได้ จะทำให้ทองคำเข้าสู่สภาวะทิศทางขาลงอย่างสมบูรณ์มากขึ้น ขณะที่ภาพรวมตอนนี้ยังคงเป็นการเคลื่อนตัวอยู่ในกรอบไซด์เวย์ดาวน์สำหรับ Gold Comex และมีกรอบรับที่ หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า เหรียญ และแนวต้าน หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบห้า เหรียญ ส่วน Gold Online Future จะมีกรอบแนวรับ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ เหรียญ และแนวต้าน หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ เหรียญ สำหรับราคาทองคำไทยมีแนวรับที่ สามหมื่นสองร้อย บาทต่อบาททองคำ และมีแนวต้านที่ สามหมื่นหกร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำ โดยเน้นย้ำนักลงทุนว่าราคาทองคำและราคาฟิวเจอร์อาจแตกต่างกันประมาณ สองถึงห้า เหรียญ ดังนั้นการวิเคราะห์หรือ Advice จะต้องใช้ความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง แนวรับแนวต้านวันนี้นะคะ แนวรับที่หนึ่ง หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า เหรียญ แนวรับที่สอง หนึ่งพันแปดร้อยห้า เหรียญ แนวต้านที่หนึ่ง หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบห้า เหรียญ และแนวต้านที่สอง หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ เหรียญค่ะ แล้วกลับมาพบกับห้างทองบุญครองพร Morning Report ได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ